สวัสดีนักลงทุนที่รัก บริการวิเคราะห์กำลังติดต่อกับคุณ GURU.Markets เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท อีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์โดยละเอียด หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ เราเสนอให้พิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรอย่างรอบคอบ ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานของบริษัท ในปัจจุบัน Supernus Pharmaceuticals Inc. Ticker SUPN การตรวจสอบดำเนินการโดยใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 28 มีนาคม 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Supernus Pharmaceuticals อยู่ในหมวดหมู่ย่อย นูโรมีองค์กร 67 แห่งมีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบและนี่เป็นตัวแทนมาก ดูตารางการสั่งซื้อท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์รวมของบริษัทที่เป็นปัญหา 8.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ 1.5 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม คุณจะเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมคือ 1.9 จุด เทียบกับคะแนนของบริษัท 8.5 คะแนน Supernus Pharmaceuticals Inc. เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Supernus Pharmaceuticals และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนต่อมาหุ้นของบริษัท Supernus Pharmaceuticals มีการเปลี่ยนแปลงลบ 1% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ 10.6 สิ่งนี้ไม่ได้ระบุสิ่งใดอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Supernus Pharmaceuticals มีมูลค่า 1.81 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 78 พันล้านดอลลาร์ Supernus Pharmaceuticals มีส่วนแบ่งร้อยละ 2.323 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 1.03 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 31 พันล้านดอลลาร์ Supernus Pharmaceuticals คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 3.356 เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Supernus Pharmaceuticals ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ 2.323 มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 3.356 ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึงร้อยละ 44 การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน หนี้สินทางการเงินของบริษัทอยู่ที่ 0.031 พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคือร้อยละ 3 ของทุนของบริษัท ส่งผลให้ภาระหนี้ของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ 24.5 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 0 ซึ่งดีกว่าในหมวดหมู่ย่อยอย่างมาก การประเมินราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย ดีมาก 2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 74 ล้านดอลลาร์ ประมาณการกำไรในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 109 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึงร้อยละ 48 การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 2.7 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 4.8 และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง 44% การประเมินราคาหุ้นของบริษัทต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 660 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 980 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง 48% การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ที่คาดการณ์ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทในประเภทย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ 11.2% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยลบ 14.5% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 25.7 การประเมินชายขอบเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 3.948 ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 70% และข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างราคาตลาดของบริษัท Supernus Pharmaceuticals มีแนวโน้มที่จะประเมินต่ำเกินไป จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ 2,685,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย 4,564,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 41.2 การประเมินจำนวนทุนตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 109.5 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ลบ 138.7 พันดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 248,000 ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งการขายของพนักงานบริษัทแต่ละคนอยู่ที่ 982,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี 957,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 3% การประเมินส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรม short อยู่ที่ 9.5% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ 5.8% นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงในการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ 100 และ 45 ให้กับบริษัท Supernus Pharmaceuticals Inc. ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ 53% อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่าของบริษัท Supernus Pharmaceuticals Inc. ราคาหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 32.43 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทถูกตรึงไว้ที่ประมาณ 38.81 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างราคาจริง และการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์คือประมาณร้อยละ 20 มาดูตารางสั่งซื้อที่มีจำหน่ายกันนะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมด ในฤดูกาลนี้โดยข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัท Supernus Pharmaceuticals ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจ เปิดข้อตกลงซื้อที่ราคา 32.42 ดอลลาร์ต่อหุ้น คำสั่งถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่าค่อนข้างสูง บริษัทได้รับการประเมินโดยใช้เกณฑ์การประเมินดัชนีอาคิม จุดทำกำไรตั้งไว้ที่ 35.68 หยุดการสูญเสียตั้งไว้ที่ 29.16 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งซื้อจะถูกปิดโดยอัตโนมัติตามผลลัพธ์ของเซสชั่นการแลกเปลี่ยนในวันที่ 27 เมษายน 2025 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ สัญลักษณ์ TSHA จะเป็นคำสั่งขายที่สมดุล วิดีโอเกี่ยวกับลำดับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือเผยแพร่ในช่องแล้ว เมื่อปิดคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งหลักหรือสมดุล ลำดับที่ตรงกันข้ามได้รับการแก้ไขที่ราคาจริง ขอบคุณมากสำหรับการชมวิดีโอนี้และการใช้ระบบข้อมูลจาก GURU.Markets